เจดีเจเลิกเล่นเกมก่อนไหว้ย่าเล็กเขาหน่อยสิลูก
ทำไมผมต้องไหว้ด้วยล่ะครับ ผมไม่เห็นจะรู้จักกับเขาซะหน่อย
อ้าวทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ เจ อืม
ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอ๊ะ วันนี้พ่อเป็นอะไรเนี่ย ปกติไม่เคยเห็นจะเคยไหว้ย่าก่อนออกไปข้างนอกเลย ฮึย่าคุยกับใครอยู่ อ้าวแล้วเป็นอะไรไปอีกเนี่ย ปกติไม่เห็นจะเคยรับไหว้ใครเลย
อ้าว รถโรงเรียนมาแล้วนี่นะดีเจรถโรงเรียนมาแล้วลูกเสร็จหรือยังเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
อืม ดูลูกแกสิ นิสัย ใช้ไม่ได้เลย ไปโรงเรียนก็ไม่ยกมือไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เขา อืม ดีเจ ช่วยย่าทำความสะอาดช่วยกวาดบ้านให้ย่าหน่อยสิลูก เดี๋ยวน้องของย่าจะมาจากต่างจังหวัดนะลูก
อ้าวน้องสาวย่ามาแล้วอ่า เจอเลยครับ
โอ้ โชคดีจังมาโอ้ยอยู่กันพร้อมหน้าเลยนะคะ
เชิญเลยครับคุณน้า เชิญ
เอาเอา
สวัสดีค่ะคุณพี่ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยค่ะพี่คะ
เอาเดินทางมาเหนื่อยๆมานั่งก่อนนั่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพี่ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
กินน้ำกินท่า
โอ้ยเหนื่อยจริงๆด้วยแหละ
เป็นยังไง
ก็อย่างนั้นเลยค่ะพี่เรื่อยๆค่ะ
นั่ง อ๋อ อืม นี่
ค่ะ
น้องแขจำได้ไหมเนี่ยหลานของฉันเนี่ยที่เคยพาไปที่บ้านของน้องแขเมื่อตอนเล็กๆน่ะจำได้ไหม
โอ้ อ๋อจำได้เลยค่ะ โอ้โห ไม่ได้เจอกันตั้งนาน โตขึ้นเยอะเลยนะคะ คุณพี่คะ
ใช่
หล่อซะด้วยอันเนี้ย
ใช่
เจดีเจเลิกเล่นเกมก่อนไหว้ย่าเล็กเขาหน่อยสิลูก
ทำไมผมต้องไหว้ด้วยล่ะครับ ผมไม่เห็นจะรู้จักกับเขาซะหน่อย
อ้าวทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ เจ อืม นี่น้อง
ฮะ
น้องแขไปดูดอกไม้ที่บ้านของพี่ไหมสวยมากๆเลยมาไป
อ๋อเลยคะคุณพี่
ใจใจไป
โอ้โชคดีจังเลยงั้นวันนี้ได้ดูดอกไม้สวยๆด้วยโอ้ย
มามา มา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 
ต้องหายเหนื่อยแน่ๆเลยค่ะคุณพี่ขา
อืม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  อืม
อ้าวสวัสดีครับจะไปไหนกันครับเนี่ย
ว่าพอดีจะพาหลานไปเดินตลาดสักหน่อย
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผมก็เพิ่งกลับมาจากตลาดเหมือนกันไปก่อนนะครับ
ครับ
อ่ะดีเจจะไปโรงเรียนแล้วไม่เอากระเป๋าไปได้ไงนี่ อืม เอาเก้าอี้มานั่งดีกว่า อ่ะ โอเค รอรถตรงนี้แหละ
ดีเจ หลานจำวันที่ย่าเล็กเขามาที่บ้านเราได้ไหมลูก ทำไมวันนั้นลูกถึงไม่ยกมือไหว้ย่าเล็กด้วยล่ะลูก แถมพูดจาก็ไม่น่ารักเลยลูก
ทำไมผมต้องไหว้ด้วยล่ะครับ
ก็ต้องไหว้ล่ะลูก เพราะเราเป็นเด็ก เราก็ต้องไหว้ทักทายผู้ใหญ่ ไปไหนมาไหน จะได้เป็นที่รักของทุกคนลูก แล้ว
อ่ะนั่นดีเจรถโรงเรียนมาพอดีเลยลูกอ่ะไปโรงเรียนซะไป อืม
อืม
อืม จริงอย่างที่เขาพูดนั่นแหละแม่ผมกับแม่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้กล่าวทักทายใครหรือว่าไหว้ใครเลยแล้วทีเนี้ยเขาเห็นว่าเราเนี่ยไม่ค่อยได้ไหว้ใครหรือว่ากล่าวขอบคุณใครเขาก็คงเอาเป็นตัวอย่างอะแม่
มันก็จริงนั่นแหละ
ถ้างั้นเราควรจะต้องทำตัวเป็นแบบอย่างให้ดีเจเห็นนะแม่เขาจะได้รู้ว่าเขาควรต้องทำตัวยังไง
อืม ใช่ใช่
อ้าวดีเจ
ครับ
วันนี้ใส่ชุด private ไปโรงเรียนเหรอเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
อ้าวแม่ครับเดี๋ยวผมไปส่งดีเจก่อนแล้วเดี๋ยวผมเลยไปหาเพื่อนคุยธุระกันหน่อยนะครับยังไงก็แม่ไม่ต้องรอนะเช้านี้กินข้าวได้เลยผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอ๊ะ วันนี้พ่อเป็นอะไรเนี่ย ปกติไม่เคยเห็นจะเคยไหว้ย่าก่อนออกไปข้างนอกเลย แปลก
อ้าว สวัสดีครับคุณยาย
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ชมดอกไม้อยู่เหรอครับ
จ้า
ๆย่าครับ กินข้าวครับ ย่าคุยกับใครอยู่ อ้าวแล้วเป็นอะไรไปอีกเนี่ย ปกติไม่เห็นจะเคยรับไหว้ใครเลย
โอ้นี่ดอกไม้ที่เราปลูกไว้เห็นไหมเดี๋ยว่ต้องรดน้ำสักหน่อยละว่ามันเหี่ยวมากเลย
ใช อ้าวคุณน้าสวัสดีครับ
อ้าว
เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เหรอครับ
สวัสดีครับ
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
บ้านหลังตรงตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อโอเค ผมชื่อดีเจครับ บ้านอยู่ตรงนั้น มีอะไรให้ช่วยเหลือบอกได้นะครับ
ไว้เจอกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ดีเจ ย่าภูมิใจมากๆเลยวันนี้อะลูกมารยาทดีมาก
ครับ
ทำให้ย่าชื่นใจที่สุดเลยเก่งมากๆลูก
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ดีแล้วที่รู้จักกล่าวทักทายผู้ใหญ่แบบนี้ลูก
ครับ
นี่กรณ์แทบไม่น่าเชื่อเลยนะลูก ที่เราได้ทำอ่าพฤติกรรมแบบนี้อะมันก็เลยส่งผลให้กับดีเจอ่ะเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดีอ่ะมากๆเลยลูก เขาเปลี่ยนไปโดยที่เขาไม่ทันได้รู้ตัว จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ง่ายๆแค่นี้เอง แต่เราก็มองข้ามมันไปตลอดเลยลูก
พอเขาเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยนะครับแม่อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการชมเชยครับมันเปรียบเสมือนแรงเสริมทางบวกที่ทำให้เขาทำพฤติกรรมนั้นอีกในอนาคตการชมเนี้ยผมไปอ่านมาเขาบอกว่ามันมีองค์ประกอบด้วยกันสามองค์ประกอบครับแม่หนึ่งคือคำชมเชยสองคำพูดบอกถึงพฤติกรรมที่เราว่าดีและอยากให้เกิดขึ้นอีกและก็สามคำพูดที่บอกถึงผลกระทบในเชิงบวกที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมนั้น
แม่ก็ไม่คิดเลยนะกรณ์ ว่าเราแค่ทำเรื่องง่ายๆแค่นี้ทำให้ดีเจเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดีอ่ะ
นั่นสิครับแม่แค่ปรับพฤติกรรมไปแค่ไม่กี่สัปดาห์ดีเจก็สามารถเปลี่ยนได้
อืมใช่ลูกใช่
ต่อไปนี้เราทั้งคู่มาปรับพฤติกรรมเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับดีเจดีไหมครับแม่
ดีมากลูกดีมากๆเลย แม่ก็เห็นด้วย